สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับค่ายโปร Black-Cheat นะครับ ผมจะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมนะ หายไปอ้างหายกันไป1เดือนนะครับ ผมขี้เกียจทำนะครับ ก็นี่นะครับค่าย Black-Cheat สำหรับ มาถึงก็สมัครอะไรเรียบร้อยนะครับ กดไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็เช่าโปรแกรม ก็จะมีเซิร์ฟที่แจกฟรีด้วยนะครับ เช่นพวกเลซิตี้อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยสองพี่น้อง ก็วันนี้ผมมาโปรโมทโปร Warz EVz นะ นี่นะ กดเช่าไปปุ๊บ กดดาวน์โหลด อ่ะเดี๋ยวผมดาวน์โหลดไปด้วยเลย นี่ครับ
เฮ้ย
กดดาวน์โหลด
เฮ้ย เฮ้ย
แตกไฟล์ เสร็จปุ๊บ นี่ครับ
เฮ้ย
ผมเบาเพลงก่อน
เฮ้ย ก็เนียนแน่ you know me
นี่ครับ แล้วก็ก๊อปเลข HWID มานะ
บินมาโค
เนี่ยอันเนี้ยเข้ามาเสร็จปุ๊บ
ราช และตามไปต่อที่เจียงไฮ้ตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเธอไม่สบายเธอบอกโอเคมาก
เดี๋ยวผมย้ายเครื่องก่อน นี่นะ เนี่ย กดไปตรงนี้ครับกดวาง กดยืนยัน
เห็นเธอดูเจ็บจนเจียนตายกับเขาเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยนะครับถ้าไม่กดยืนยัน HWID จะเล่นไม่ได้นะครับ ก็
เห็นเธอโดนหลอกจนเป็นควายเอ้ยพูดอะไรไม่ฟังจะพูดกี่ครั้งก็แบบเดิมจะกี่พูดว่าเธอจะไปแต่ว่าสุดท้ายก็แบบเดิมใช้ชีวิตตั้งนานไม่เคยเจอใครที่แบบเธอตอนที่เธอกำลังจะไปไม่เคยเจอใครพูดแบบเธอผมก็พลวันวันก็ได้แต่แอบเติมตอนที่เธอกำลังจะไปตัวผมก็ได้แต่แอบเธอเรามันคงไม่รวยแต่คงไม่ชอบมันแบบเดิมใช้ชีวิตกันมาตั้งนานไม่เคยเจอใครที่แบบเธอโคราช
ล็อกอินเลยครับ เรียบร้อย แล้วเข้าเกมเลยครับนี่มันจะขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะว่าพี่โอเคนี่โอเคครับ แล้วก็เข้าเกมได้เลย อ๋อผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะ แป๊บนึง ปิดไปก่อน นี่ครับอย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสครับแล้วก็อันนี้นะครับเห็นไหม ไลออนเนี่ย กดคลิกขวานะครับ
และตามไปต่อที่เจียงไฮ้ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ขวาล่างนะเนี่ย กดแล้วก็กด S เป็นการนะไม่น่าจะเล่นโปรไหมนะครับ
ได้ข่าวว่าเธอไม่สบายเธอบอกโอเคมาก
แล้วกดเย็ดไปครับ นี่ครับ แล้วเข้าโปรเหมือนที่ผมเขาให้ดูเมื่อกี้เลยเหมือนเดิมเลย
เห็นเธอดูเจ็บจนเจียนตายกับเขาเป็นไงบ้าง
นี่ครับ กดล็อกอิน
เห็นเธอโดนหลอกจนเป็นควาย
ชอบไม่ชอบไม่รู้ Baby I want you
นี่ครับแล้วเข้าเกม
และเธอก็คงไม่รู้ฉันมีแค่เธอคนเดียว
นี่ครับ เหมือนเดิมเลย
และฉันก็รู้ว่าเธอเป็นคนเจ้าชู้ ชอบไม่ชอบไม่รู้ถ้าไม่ได้คุยคนเดียว
นี่ครับนี่ success แล้วก็รอเข้าเกมเลยครับผม
บินมาโคราช
และตามไปต่อที่เชียงราย
และตามไปต่อที่เจียงไฮ้ตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเธอไม่สบายเธอบอกโอเคมาก
นี่ครับ เซิร์ฟ
เห็นเธอดูเจ็บจนเจียนตายกับเขาเป็นไงบ้าง
ออนไลน์เอ้ยมีคนอยู่เว้ยเวลานี้ เที่ยงคืน 40นะครับ
เห็นเธอโดนหลอกจนเป็นควาย
บินมาโคราชและตามไปต่อที่เจียงไฮ้ตอนนี้เป็นไงบ้าง
นี่ครับฟังก์ชันแรกก็จะมีเป้ากลางจอนะครับมองชื่อ
ได้ข่าวว่าเธอไม่สบายเธอบอกโอเคมาก
มองกรอบ มองโครงสร้าง มองระยะห่างเส้นแล้วก็มองเลื่อนครับ
เห็นเธอดูเจ็บจนเจียนตายกับเขาเป็นไงบ้าง
แล้วเก็บของไววิ่งทะลุ ปั๊มยาดิส1 วิแล้วก็ดิสเมื่อต่ำกว่า
เห็นเธอโดนหลอกจนเป็นควาย
20นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปด้วยเลย ดิสเองมันต่ำกว่า 20 ผมเล่นกากนะ ผมไม่ได้เล่นนาน โทษทีนะครับ นี่นะ ล็อกเป้า ล็อกหัว คลิกขวา ก็อันนี้ผมแนะนำเป็นกลางจากกลางเป้านะครับ อย่าพวกจากระยะนะครับ มันจะไม่แม่น แล้วว่าปรับเป็นเร็วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็กด F1 เปิดปิดเมนูครับ นี่ครับ กดคลิกขวาล็อกเป้า เฮ้ย ผมกดผิดนะเมื่อกี้ เฮ้ยผมมีเซต3ดาว เซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซตเล่นเหรอวะ
ชอบเวลาที่เธอยิ้ม
โคตรเฟี้ยวเลยวะ ใช่เซตอะไรเอ้ย
ช่างน่ารักสวยเกิ
VS ว่ะ
นกว่าใคร ปากสีชมพู
เดี๋ยวผมตั้งเป็นไอ้นี่นะ
ตาเธอช่างโซช่างน่ารักเหลือเกิน
คลิกซ้าย มาดินาย
หักห้ามตัวเองไม่ได้เล
นี่นะ
ย
คมจัด
ไม่ให้หลงจนเกินตัวมาก
อุ้ย
แต่ทำยังไงก็ห้ามใจ
นี่นะ แผงฤทธิ์นะครับ 20มี
ไม่ไหว
ต่ำกว่า20นะครับแต่ถ้าโดนแล้วก็ตายเลยก็คือดิสไม่ทันนะครับ
จะแสด
ก็ไว้เล่นกับสำหรับพวกเซตถึกนะครับเดี๋ยวลงไปใหม่
งอาการ ยังไงให้เธอได้รู้
เดี๋ยวรอบนี้ผมไปวัดเชิงเลย
ว่าฉันนั้นรักเธอ ได้โปรดใครก็ได้ช่วยทีบอกให้เธอได้รู้
ไม่ไหวจริงว่ะไอ้เหี้ยนี้โหดว่ะ นายเมื่อกี้เราหลุดอะนาย
ว่าฉันรักเธอตั้งแต่แรกเจอ
เดี๋ยวมันโดนผมนะไอ้เหี้ยเนี่ย
จะไม่ให้หลงให้ตายยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ
ดรอปไม่ได้อะ มาดิ ก็ไม่เท่าไรหรอกมึงอะ
อย่างฉันเพ้อ
มาดิ
ไปแล้วเธอคือของฉันความจริงนั้นยังคือความฝัน
มาดิมาดิกระจอก นี่นะหัวตรงเม็ดกระจอกตายซะนี่นะจุดไว้
ลมลมแรงแรงเรื่อยไป
ก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็
ลงเธออีกแล้วเธอฉันลงเธออีกแล้วตกหลุมรักเธออีกแล้วเธอทำฉันไปหมดแล้วมือฉันเริ่มสั่นทำให้ใจฉันไหวหวั่นก็คล้ายว่าโลกมันหยุดหมุนหัวใจละลายเมื่อเธอผ่านมามันทำให้ฉันนั้นรู้สึกตัวเวลาที่เธอนั้นใกล้เข้ามามันทำให้ใจสั่นรั
เฮ้ยเดี๋ยวผมปิดก่อนนะ นี่อย่าไปดูใกล้ๆนะครับไม่นั้นเดี๋ยวมันจะล็อกนะ ก็ กดปิดไว้ก่อนนะครับนี่ ก็ อย่าลืมนะครับผมจะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะครับฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็มีอะไรก็
ว
ทักหาเพจได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมไปเช่ากันที่ Black-Cheat ด้วยนะครับ
หน้าเธอดูมันช่างหวานเกินใคร
บ๊ายบายผมไปละ